อืมมุมไหนดีนะ อ่า ใช่ตรงนี้แหละ อืมชีวิตที่ดี ย่อมเกิดจากการกระทำ ไม่ใช่แค่คำพูด โพสต์แล้วเรียบร้อย หืม คนกดไลค์เต็มเลย <sighs> น้องครับ
คุณลูกค้ารับอะไรดีครับ
เอ่อผมขอถุงสักสองสามใบนะ
ได้ครับ
ไหนดูซิไปถึงไหนแล้ว อืม คนกดไลค์เต็มเลย ดีดีดี
ได้ครับคุณลูกค้า
อ่าขอบคุณครับ เออน้องครับ
ครับผม
หนังสือนี้แจกฟรีหรือเปล่าครับ
ใช่ครับแจกฟรีครับเชิญหยิบได้เลยครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาละ
เฮ้ยเตอร์เพจพี่กิจอัพรูปแล้วเว้ย ชีวิตพี่เขาโคตรดีอะเตอร์แกดูก่อนเร็วๆเนี่ยเขาทำบุญด้วยอะไรวะชีวิตดูสุขสบายจัง
อ๋อเออเขาคงทำงานเก่งอ่ะขยันด้วยเหรอมั้ง
แล้วแกไม่อยากรวยแบบพี่เขาเหรอ
คนเราอ่ะมันพื้นฐานต่างกัน ความสามารถก็ต่างกัน จะให้ไปรวยแบบพี่เขาอ่ะคงยากอ่ะ แค่ทุกวันนี้ทำงานไม่ให้เขาไล่ออกอ่ะก็เก่งแล้ว
ฉันว่านะแกอะต้องไปศึกษาวิธีคิดจากพี่เขานะเว้ยแกจะได้รวยแบบพี่เขาไง
เออเออเออดูไว้เดี๋ยวว่างก่อน ตานี้ไม่น่าร้อนเอ้ยเอ้าอู้แพ้อีกแล้วอืม
เฮ้ย
เฮ้ย มีคนทักมาแล้วเว้ย ตอนนี้พี่กิตมีคอลเลกชันขายหยกที่พม่าหรือเปล่าคะ เสร็จตัวละ แต่ตอนนี้ประเทศเขาปิดนี่ พอดีหนูอยากไป อ่า เดี๋ยวพี่ไปคุยกับคนที่รู้จักให้เขาช่วยให้นะ แต่มันต้องมีค่าน้ำร้อนค่าน้ำชาให้เขาสักหน่อยสักสองสามหมื่นนะ โอเค เดี๋ยวพี่เดินเรื่องให้น้อง เรียบร้อย
เฮ้ยเตอร์พี่เขาบินแบบ วี ไอ พี ไปแหล่งขุดหยกเลยว่ะ
ได้ข่าวว่าประเทศไม่เปิดไม่ใช่เหรอ ไปได้ไงวะ
ก็คนมัน วี ไอ พี ไงแก หูยดูดิ หยกก้อนเบ้อเร่อเลยอะ ดู
อืมเออ หึ ทำไม รูปมันดูคุ้นๆจังวะ
คุณยังไงอะ
ช่วงเดือนก่อนอ่ะไปทำรายงานเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อนบ้าน แล้วไปเจอรูปในเน็ตเว้ย เนี่ย มุมเดียวกันเลยอ่ะ
ก็ที่เที่ยวใครจะถ่ายมันก็เหมือนกันหมดปะแก
เออเออรู้แล้วสงสัยนิดหน่อยไม่ได้เลยไง
ฮ่าเรียบร้อย อืมตอนนี้อยู่สนามบิน จะบินไปดูพลอยที่จีนใครอยากไป ยกมือขึ้น เรียบร้อย ช่วงนี้ดวงกำลังขึ้นจริงๆเว้ยได้ของฟรีใช้อีกแล้ว
น้องๆเห็นมือถือพี่ไหม
อ่าไม่เห็นนะครับพี่
เออขอโทษนะครับพี่
ครับผม
คือพี่เห็นโทรศัพท์ตกอยู่โต๊ะนี้ไหมครับ
อืมพี่ไม่เห็นนะน้องไม่ทำตกไว้ตรงไหนนะ
คือผมเพิ่งลุกจากโต๊ะเนี้ยไปเมื่อสักครู่นี่เองครับน่าจะหล่นอยู่แถวนี้นะครับพี่
มาเดี๋ยวพี่ช่วยหา
คือผมนั่งโต๊ะเนี้ยแล้วลุกไปเมื่อสักครู่นี่เองครับแต่เดินกลับมาดูมันก็ไม่มีแล้วอ่ะ
อืมพี่ก็นั่งอยู่ตรงนี้อยู่นะ น้องไม่ทำหล่นไว้ข้างนอกหรือเปล่า
ขอบคุณมากนะครับยังไงเดี๋ยวผมไปลองหาดูก่อน
เจอไหมแก
ไม่เจอเลยแก สงสัยไปทำตกไว้ที่อื่นนะ
เอ้า เฮ้ย นั่นพี่กิตนี่ เอ่อใช่พี่กิตไหมคะเพจกิตพารวยใช่ไหมคะ
เออ ใช่ครับ
เอองั้นหนูขอถ่ายรูปกับพี่หน่อยได้ไหมคะคือหนูเป็นแฟนคลับพี่อะค่ะเออแล้วแล้วพี่จะไปเหมืองหยกอีกเมื่อไหร่อะคะคือหนู
เออ พอดีพี่ไม่สะดวกครับพี่ติดธุระงั้นพี่ขอตัวก่อนนะ
อ้าว อ้าวพี่กิต เสียดายจัง เออเตอร์เดี๋ยวฉันลองโทรเข้าเครื่องแกเลยแล้วกันเผื่อมันจะได้ยินเสียงอะ เอ้า โทรไม่ติดแล้วอะแก
เฮ้ย
ทำไงดีวะ
เออน้องครับครับ เออพี่รบกวนขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับผม
อืม โทรศัพท์รุ่นนี้เขาขายกันเท่าไหร่นะ ลองพวกขายดูดีกว่า ขาย ค่าห้องก็จ่ายไปแล้วไง จะมาทวงค่าอะไรอีก ใครวะ
เออ คือ ผมเช็คกล้องวงจรปิดที่ร้านนะครับ และเห็นว่าคุณเก็บได้ ผมเลยมาตามสัญญานะครับ เออ นี่ใช่มือถือผมหรือเปล่าครับ ผมจำเคสได้นะ
เอ้า ปิดประตูใส่เฉยเลยอะ
เอ้า แต่นั่นมันมือถือฉันนะ ทำไมเขาไม่คืนวะ
แต่พี่เขารวยนะเว้ยเขาจะทำแบบนี้ทำไมวะ
แกก็มีสติหน่อยนะตอง ทำแบบนี้นี่มันมิจฉาชีพชัดๆ แปลกๆตั้งแต่ลงรูปเที่ยวทิปแล้ว ไหนจะภาพตัดต่อพวกนั้นอีก
ถ้ามันจริงอย่างที่แกว่าเนี่ยนะคนอื่นก็ต้องซวยด้วยอะดิ
สวย ทำไมอ่ะ
ก็ฉันเห็นพี่เขาเปิดลงทุนเหมืองหยกรายละห้าหมื่นอะแล้วตอนเนี้ยก็มีคนโอนไปหลายคนเลยนะ
เฮ้ย สมัยนี้มันจะมีธุรกิจแบบนี้อีกเหรอ นี่มันต้มตุ๋นกันชัด
เอางี้เดี๋ยวฉันโทรแจ้งตำรวจเอง
ๆ เฮ้ย เปิดประตู เอาโทรศัพท์คืนมาได้แล้ว จับแล้ว สิบแปด มงกุฎหลอกตุนเงินเหยื่อนับมูลค่าเป็น สิบ กว่าล้านบาท อืม สร้างภาพเป็นมหาเศรษฐีสุดท้ายจับได้อยู่ห้องพักรูหนู ว้าว หลอกเชิดเงินเหยื่อเป็นนับสิบราย โอ้โห ทีนี้จะดูใครจะเชียร์ใครอ่ะ ดูให้มันดีๆหน่อยนะ จะได้ไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
เออรู้แล้วก็ถือว่าเป็นบทเรียนละกันก็สมัยในมิจฉาชีพมันมีทุกรูปแบบเลยอะแก
อืม แย่แย่